เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Nissan Cefiro ครับ Cefiro A สามหนึ่ง ของแต่งเต็มคันนะครับ สภาพดีมากๆเลย เจ้าของดูแลไว้อย่างดี Cefiro A สามหนึ่ง ครับ บี อาร์ ยี่สิบ ปี เก้าห้า ครับคันนี้ เครื่อง สิบสอง วี เกียร์ออโต้ สวยๆเลยทีเดียวนะครับ รูปทรงสวยงาม บอดี้สวยๆ ระบบเบรก Skyline ครับ เบรก Skyline อย่างหล่อนะครับ ล้อ Silvia เอส สิบสี่ พร้อมกับยาง Bridgestone ใช้ของอย่างดีนะครับ เจ้าของดูแลอย่างดี เล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ สภาพดี สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบพิกัดซื้อรถอยู่หนองแขมกทม บอดี้เดิมๆ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆครับสวยๆเลย ไม่มีชนหนัก เบาะเดิมครับ เบาะกำมะหยี่ขนนุ่มๆฟูๆครับสวยๆ เบาะกำมะหยี่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ราคาเปิดมาที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ